สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ วันนี้พามาดูเจ้านี่ เจ้านี่คือชบาเมเปิลนะ เป็นต้นชบาเนี่ยแหละครับ แต่ว่าใบมันคล้ายเมเปิลมากเลย ผมไม่ได้เป็นคนซื้อและผมก็ไม่รู้จักด้วย ตอนแรกก็น้องเขาสั่งมาครับ เขาจะเอามาจัดจานอาหารนะ ก็ใบมันเหมือนเมเปิลเลยเห็นไหม เหมือนเปี้ย แล้วก็ปลูกง่ายมากด้วยผมปลูกมาได้สัก สองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วมั้งครับ อันนี้ก็คือโตขึ้นเยอะแล้วนะ เขาก็จะชอบน้ำแบบชื้นๆ ดินแฉะๆหน่อยอย่างเงี้ยครับ ก็รดน้ำสักสองเวลา ดินแฉะๆมีจานรองสักหน่อยก็ดีครับ อ่า แล้วก็ มัด เอาหาหลักมาให้มัดให้เขาหลวมๆนะ กันเขาลากโยก โตเร็วครับ แล้วก็เราสามารถแยกกอออกไปปลูกให้เขาแตกกอไปเรื่อยๆได้ แล้วก็จานก็เอาไปพวกจัดพวกจานเนื้อหรือพวกจาน จานสเต็กอะไรเงี้ย ก็น่าจะสวยอยู่ครับ ก็ใช้จานให้มันแมทช์กับสีเขาก็น่าจะเป็นสีประมาณสี อออกสีขาวๆจะน่าจะดีกว่า หรือว่าสีเหลืองนะ อ่า ก็ไม่รู้เขาซื้อมาเท่าไหร่นะ ซื้อมาสามกอ ผมก็ปลูกให้สามกอนี่แหละ ก็เดี๋ยวกะว่าถ้ามีดินก็จะมาขยายอีกครับ ผมก็ใช้ดินตัวนี้เลย ดินขี้หมาของผมเอง ไม่ต้องซื้อ ก็หมักๆไปเรื่อยๆ แต่ว่าเวลามันก็จะนานนิดนึงนะ สำหรับดินพวกนี้หมักเอง แต่คุณภาพค่อนข้างจะดีมากครับ แล้วก็ประหยัดตังค์ด้วย สวัสดีครับ